เั้ยจะมืดแล้วเหรอประกาศประกาศเชงกับเจอรี่ข้าคิดว่าพวกเจ้าสองคนน่าจะใช้ระเบิดเป็นอาวุธด่าเฮ้ยขณะพวกเราเอาไปใช้กันเถอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮ้ยทำไมสายถุดตัดเนี่ยมันเสียแล้วเหรอเนี่ยเออเอออันนี้ธุเลนะ่จริงๆนะเจอรี่ใช่ค่ะขณะพวกเราระเบิดมันเลยก็ดีนะคะระเบิดเลยคุณเจอรี่ หลบก่อนครับค <champions> ุณจะอยู่ไหนฉันเชื่อวาตุตดักัอ ทิ้งทั้งพวกเจ้าไม่ใช้ระเบิดในครังที่ดีเราก็ใช้ทางที่ดีนะใช่ค่ะมาทางที่ดีตรงไหนแกพังสิ่งของที่ฉันสร้างมาถูกทีดังนั้นฉันจะให้พลังพวกแกหนึ่งอย่างฮ<ะ>คุณทำไม,มออไ,ำไม่ตมอบผมเอาไปซะคุณทำไมไม่ตอบมันเป็นพลังดีต่อพวกรสองคนคุณทำอะไรคุณทำอะไรเล ฉันจะทำกับแกน้ฉันจะกาทรายพกแกและฉันจะล้างสมองพวกแกให้ล จะถูออกไปให้หมดและไปเกิดใหม่ซะ